สวัสดีครับวันนี้เราพามาชมแปลงปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนตอนนี้เราอยู่ที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะฮะอ่าวลึกอันนี้เป็นตำบลอะไรครับ
อ่าวลึกเหนือตำบลอ่าวลึกเหนือ
ตำบลอ่าวลึกเหนือ
ค่ะ
ครับผมอ่านี่เป็นแปลงปลูกของดรวรเชษฐ์คงเสนนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของของที่ผืนนี้นะครับเป็นสวนนี้สวนนี้เป็นแปลงปลูกนะครับไม้ฮวงหัวลี่แปลงแรกๆของจังหวัดกระบี่เลยนะครับท่านใดสนใจก็มาชมได้นะอยู่ที่ ตำบลอ่าวลึกเหนืออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะครับอันนี้เป็นภาคใต้ตอนกลางตอนตอนล่างติดอันดามันนะฮะ
อ่าวลึก ตอนล่าง ค่ะ
อันนี้ห่างจากทะเลเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ
ห่างจากทะเลประมาณสิบกิโลได้ไหม
อุ้ย มากกว่าไกลไกลไกลกว่าค่ะ
มากกว่า อ่าวลึกนี่
ไกล
นึกว่ามันจะใกล้ทะเลไม่ไม่ใกล้นะอ่าวลึก
มันมันไม่ใกล้ทะเลอ่ะ
ครับชื่ออ่าวลึกแต่อยู่ใกล้ทะเลหน่อย
อยู่ไกลทะเล
อันนี้นะครับเป็นไม้ฮวงหัวลี่ที่ปลูกมาประมาณปีกว่านะฮะอ่าซึ่งดรดรโอใช่ไหมฮะ
ใช่ด็อกเตอร์
ชื่อเล่น ดรโอเนี่ยท่านก็ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วโทรคุยกันมานานมากเลยนะครับจนกว่าท่านจะตัดสินใจปลูกนะครับประมาณพันกว่าต้นได้นะฮะ พันกว่าต้นปลูกที่นี่ทั้งหมดเลยก็ท่านปลูกไปกี่แปลงครับหลายแปลงไหม
เพลงเดียว
แปลงเดียวนี้นะครับก็มี
สองที่
อ๋อมีสองที่นะฮะเท่าที่ทราบก็คือมีสองที่เนี่ยปลูกก็เราดูแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ไปเดินชมทางนู้นก็ปลูกแซมกับปาล์มนะครับปลูกในสวนปาล์มแล้วเรียบร้อยก็จะตัดปาล์มลงนะฮะฆ่าต้นปาล์มออกนะใช้เขาใช้วิธีไหนไม่รู้ยาหยอด
ใช่ ใช่ใหญ่เอา
ใช้ยาหยอดต้นปาล์มนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับเกษตรกรท่านใดที่ปลูกปาล์มอยู่แล้วนะฮะแล้วปาล์มอายุเยอะแล้วมากแล้วก็ถ้าเราล้มปาล์มลงต้นทุนมันก็จะสูงนะฮะก็ใช้วิธีใช้ยาหยอดให้มันตาย ครับก็เปลี่ยนพืชนะฮะเปลี่ยนพืชมาเป็นตัวนี้เลยเห็นเมื่อกี้มีไผ่ด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะมี
ไผ่แล้วก็ปลูกไผ่นี่หลากหลายชนิดมากเมื่อกี้
ไม่รู้อะไรตัว
ก็ไม่รู้ไผ่ไผ่อะไรนะครับเราเห็นไผ่ทองไผ่ ไผ่หกยักษ์ไผ่ยักษ์ไผ่อะไรนะครับหลายๆอย่างที่ท่านปลูกมาเยอะแยะมากมายนะครับกล้วยกล้วยนี่ก็เหมือนกันแล้วก็มีสวนยางด้วยปลูกแซมสวนยางข้างใน
ค่ะ ค่ะ
ดูแลหญ้าดีไหมครับ
ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ดูแลค่ะ
ครับผม
แต่ช่วงนั้นนั้นก็ได้ตั้งได้ได้
อันนี้เป็นฤดูแล้งของปีนี้ใช่ไหมอันนี้มันมันผลัดใบหรือยังครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้
พัดแล้วค่ะ แล้ว
อ๋อนี่คือผลัดใบใหม่แล้วนะครับ
อันนี้อันนี้อันนี้มันใบไม้มันแตก
อันนี้ใบใหม่แล้วนะฮะปกติปีหนึ่งจะผลัดใบครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันนะที่อ่าวลึกก็เหมือนกันกับทั่วประเทศ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เราพาท่านผู้ชมไปดูนะครับในทั่วประเทศนะครับตั้งแต่ภาคเหนืออีสานกลางใต้เนี่ย ตรงนี้อ่าวลึกกระบี่ก็มีอยู่สองสวนที่เราพาไปดูเมื่อกี้ก็สวนของน้องหมาดนะฮะสวนสวนนั้นก็ปลูกที่อ่าวลึกจังหวัดกระบี่เช่นเดียวกัน ที่จริงในจังหวัดกระบี่เนี่ยก็มีหลายๆสวนนะครับที่ปลูกกันไปจำนวนเยอะบ้างน้อยบ้างของน้องหมาดก็สามร้อยต้นนะครับตรงนี้ก็พันกว่าต้นท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ พี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่เป็นคนที่ดูแลเกี่ยวกับในในเขตนี้ด้วยและทั้งประเทศไทยด้วย ให้ความรู้นะครับให้ความรู้แล้วก็ให้เกษตรกรเนี่ยแนะนำได้เลยโทรมา
ค่ะ
โทรมาสอบถามได้เลย
ค่ะ โทรมาปรึกษาได้นะคะที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ มีคำถามเดี๋ยวพี่ตอบให้
ครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะปลูกนะครับไม้ราคาแพงอย่างของเรานะฮะตอนนี้มันเป็นไม้เศรษฐกิจมาแรงมากๆเลยตัวนี้ราคาที่ตลาดจีนนะครับอยู่ที่ต้นละ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะฮะแต่ในประเทศไทยเนี่ยราคาขั้นต่ำเลยก็คือ หนึ่งถึงสองหมื่น บาทต่อต้น ราคาถือว่าเป็นราคาที่ดีนะครับสำหรับไม้ที่อายุสิบปีนะครับสิบปีแล้วได้ราคาขนาดนี้ถือว่าดีมากถ้าสมมติ หนึ่งพัน ต้นนะฮะ หนึ่งพัน ต้นก็เป็นรายได้เนี่ยประมาณสิบล้านบาท สิบล้านบาทในเวลาสิบปีโดยที่เราก็ไม่ได้ไปทำอะไรกับมันนะฮะเราก็ปลูกปลูกให้มันดูแลเฉพาะปีแรกปีสองเนี่ยให้มันติดซะก่อนนะครับอันนี้มีการค้ำไม้ไหมฮะ
ไม่ได้กำอะ
ไม่ได้ค้ำใช่ไหมฮะก็ปลูกแบบโตให้มันโตตามธรรมชาติไปเลย
ค่ะมันโตตามธรรมชาติ
นะครับแต่มันก็โตเหมือนกันนะครับแบบนี้ก็มีการดามไม้นิดๆหน่อยๆนะครับถ้าสมมติต้นไหนโน้มเกินไปก็จะมีการดามไม้นิด
มา
มีดามตอนเล็กๆเลยค่ะแม่
ตอนเล็กไม่ได้
อ๋อ
ไม่ดาม
คือดามตอนที่ปลูกใหม่เล็กๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ว่าใช้ไม้ใหญ่อะไรนักหนาไม้ดามก็เล็กๆสั้นๆประมาณนี้แต่พอถ้าติดขึ้นมาแล้วปุ๊บก็จะปล่อยได้ตัวนี้สูงประมาณสัก สี่ห้าเมตรนะฮะสี่เมตรครึ่งห้าเมตรมาประมาณนี้ครับก็สูงพอสมควรนะฮะ ถือว่าโตได้ดีในในอ่าวลึกจังหวัดกระบี่เนี่ยเป็นพืชที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งสำหรับเกษตรกรนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อพี่ใหญ่นะสอบถามไปได้เลยจังหวัดใกล้เคียงก็สามารถมาดูงานได้นะครับก็ติดต่อพี่ใหญ่พี่ใหญ่ติดต่อดรโอให้อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นพืชที่ดรโอท่านก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ท่านอยู่ที่ภูเก็ต อยู่ที่ภูเก็ตนะฮะแต่ว่าตัวนี้ก็ปลูกทิ้งไว้อย่างน้อยๆก็เป็นรายได้ระยะยาวนะครับอีก ท่านปลูกมาปีครึ่งก็จะเหลืออีกแปดปีครึ่งเพราะว่าตัวนี้มันใช้เวลาสิบปีนะครับตอนนี้ดรโอปลูกมาหนึ่งปีครึ่งก็เหลือแปดปีครึ่งคราวนี้จากนี้เป็นต้นไปนะครับระยะเวลาก็จะย่นลงไปเรื่อยเหลือแปดปีเหลือเจ็ดปีหกปีห้าปีจนถึงขั้นตัดไม้ได้นะครับแต่ที่แน่ๆสำคัญก็คือว่ามันขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรทุกต้นนะครับเป็นพยุงสายพันธุ์ถูกกฎหมาย เป็นพยุงตัวที่ไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับตัวนี้ สามารถขึ้นทะเบียนแปลงปลูกพันธุ์พืชอนุรักษ์บัญชีสองเพื่อการส่งออกนะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกต้นแล้วส่งออกได้ทุกต้นอันนี้สำคัญมากนะครับส่งออกได้ทุกต้นเนี่ยนี่สำคัญที่สุดเลยถ้าท่านปลูกไปแล้วส่งออกไม่ได้ก็ไม่มีตลาดก็ไม่มีประโยชน์นะฮะที่จะปลูก พืชผลทางการเกษตรทุกอย่างที่ท่านปลูกมาเนี่ยสุดท้ายตายที่ตลาดนะครับก็กลับไปคิดดูนะฮะว่า สินค้าทางการเกษตรทุกอย่างผลิตมาแล้วคนไทยนี่เก่งมากนะครับผลิตอะไรก็ผลิตได้แต่ผลิตได้เรียบร้อยปุ๊บเรื่องของการตลาดค่อยมาหาตลาดที่หลังจากนี้นะครับมันจะเปลี่ยนไปจากนี้เศรษฐกิจประเทศไทยจะเปลี่ยนไปเกษตรกรจะเปลี่ยนแนวคิดใหม่ก็คือใช้ตลาดนำการใช้ตลาดนำก็คือว่าเราไปศึกษาในตลาดซะก่อนว่าพืชชนิดไหนมันแพงมันมีราคาแพงพืชชนิดไหนมูลค่าเพิ่มมันสูงสูง ในเมื่อมันราคาแพงมันมูลค่าเพิ่มสูงเอาตลาดนำนะครับแล้วก็มาค่อยมาปลูกปลูกเสร็จเรียบร้อยมันมีตลาดอยู่แล้วอันนั้นมันก็จะไม่ลำบากทีหลังนะครับก็จากที่ผ่านมาเราก็ปลูกไปเรื่อยๆตาม ที่ข้างบ้านก็เคยปลูกตามคนนั้นคนนี้บอกให้ปลูกนะฮะ ภาครัฐส่งเสริมให้ปลูกแต่ว่าถามว่าตลาดมีไหมตลาดก็ยังไม่ชัวร์นะครับก็ยังไม่ชัวร์ไม่รู้จะมีตลาดเมื่อไหร่แล้วราคามันจะชัวร์ไหมนะครับเราต้องกลับไปศึกษานะครับท่านใดที่สนใจเรื่องของการปลูกไม้เศรษฐกิจราคาแพงแบบนี้กลับไปดูนะครับในคลิป YouTube นะฮะคลิป YouTube ก็ค้นหาคำว่าไม้ฮวงหัวลี่นะครับ ไม้พยุงนะครับหรือว่าพยุงไหหลำพยุงเวียดนามหรือหงมู่ไทยแลนด์ท่านท่านก็เข้าไปดูได้เลยนะครับว่าเราตามไปดูเกษตรกรจริงไหมนะครับว่าพอ เราส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกเรากลับไปดูไหมเราทำเพื่อเตรียมการเพื่อที่จะขึ้นทะเบียนแล้วเตรียมการที่จะทำการส่งออกไปยังต่างประเทศขายไม้จริงหรือเปล่านะครับให้ท่านกลับไปดูเราอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรนะครับหงมู่ไทยแลนด์สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับคุณคุณป้าที่พามาชมนะครับอันนี้เป็นสวนของดรโอนะฮะ ฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไม้เศรษฐกิจนะครับตัวนี้เดี๋ยวท่านใดที่ยังไม่เคยได้ยินชื่อท่านใดที่ยังไม่รู้จักรีบค้นหานะครับเพราะว่าจากนี้ต่อไปมันจะกลายเป็นพืชเศรษฐกิจหลักที่มาแรงนะครับที่สำคัญของประเทศไทยทำเงินนะครับเข้าจากประเทศจีนกลับเข้ามาสู่ประเทศไทยถึงเกษตรกรทั่วถึงทุกภูมิภาคทุกจังหวัดในประเทศไทยหงมู่ไทยแลนด์อยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรตลอดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ